สวัสดีทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตโปรเน็ตฟรีนะครับผมของเครือข่าย AIS วัน ทู Call เองนะครับทุกคนสามารถสมัครใช้ได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นซิมเติมเงินหรือว่าซิมรายเดือนนั่นเองนะครับลองกดสมัครกันได้เลยนะครับผมอัปเดตใหม่ล่าสุดในวันนี้ตอนนี้เลยนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากสมัครเน็ตของ AIS อยู่นะครับสามารถดูคลิปวิดีโอนี้นะครับผมสนใจตัวไหนก็กดรับสิทธิ์ได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูนะครับโปรอินเทอร์เน็ตนะครับผมตัวแรกกันนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นโปรเน็ตไว้ให้ตรงนี้นะครับสนใจตัวไหนนะครับผมสามารถกดได้เลยนะครับทุกคนก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับอาจจะมีนะครับผมบางเบอร์บางซิมที่สามารถสมัครได้นะครับและอาจจะมีตัวที่ใช้ point แล้วก็ไม่ใช้ point นั่นเองนะครับผมเลยแนะนำให้ทุกคนนะครับผมกดสมัครให้ครบทุกตัวเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูอินเทอร์เน็ตนะครับผมตัวแรกกันนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับทุกคนผมมีมาให้ทั้งหมดหกตัวนะครับตัวแรกกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามหนึ่ง หนึ่งสี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นนะครับผมอินเทอร์เน็ตนะครับห้าร้อย เอ็ม บี นะครับสามารถเล่นได้นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ ห้าจี นะครับความเร็วนะครับทุกคนอยู่ที่หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส นะครับไม่ลดสปีดนะครับนานอยู่ที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับทุกคนหรือว่าหนึ่งวันนั่นเองนะครับลองกดสมัครกันดูได้นะครับผมสำหรับอินเทอร์เน็ตตัวนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองกันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ดอกจันสามสาม ห้าศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมเน็ตนะครับความเร็วสูงสุดสามร้อยแปดสิบสี่ เค บี นะครับตัวนี้นะครับผมเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับนานอยู่ที่ยี่ขออภัยนะครับผมหนึ่งชั่วโมงนะครับก็นะครับผมให้อินเทอร์เน็ตมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับตัวนี้ใช้ยามฉุกเฉินได้โอเคเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สามกันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่สามนะครับกดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสาม หกหนึ่งสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตหนึ่งขออภัยนะครับผมสี่ร้อย เอ็ม บี นะครับความเร็วนะครับผมคงที่ไม่ลดสปีดเลยนะครับห้าร้อยสิบสอง เค บี พี เอส นะครับ หลังจากนะครับผมที่หมดแล้วนั่นเองนะครับสี่ร้อย เอ็ม บี นะครับก็จะเหลือหกสิบสี่ เค บี นะครับนานอยู่ที่หนึ่งวันนะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับทุกคน ถัดไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สี่กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่สี่กดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสาม ห้าสี่สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็อยู่ที่สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี นะครับ เป็นเน็ตนะครับผมแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดด้วยเนี่ยนะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับทุกคนสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถัดไปตัวที่ห้านะครับสำหรับตัวที่ห้านะครับทุกคนก็กดดอกจันนะครับผม เจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เจ็ดหกเจ็ดสามสี่เหลี่ยม นี่นะครับผมให้อินเทอร์เน็ตมาสิบกิกนะครับ สามารถใช้งานได้ สามสิบ วันนั่นเองนะครับ ก็ลองกดสมัครกันดูนะครับผมตัวนี้ก็คุ้มมากเลยนะครับ แล้วถัดไปเราไปดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับทุกคน สำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์นะครับ ดอกจัน สามสามเจ็ดศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมให้อินเทอร์เน็ตมาสูงสุด สิบ กิกนะครับ ระยะการใช้งาน สามสิบ วันนะครับ ตัวนี้เป็นแบบไม่ลดสปีดนะครับ แต่ว่าถ้าหมดแล้วอาจจะหมดเลยนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับเน็ตนะครับผมในแอปของ My เอ ไอ เอส กันบ้างนะครับ S นะครับทุกคนมากดตรงนี้นะครับผม Pack เอ ไอ เอส นะครับเห็นไหมครับกดเข้าไปเลยนะครับใครที่ยังไม่มีแอปนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับทุกคนเห็นไหมครับผมสามารถนะครับผมมารับอินเทอร์เน็ตได้ทุกเบอร์ทุกซิมของ เอ ไอ เอส เลยนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ ก็นะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ใหม่นะครับผมสำหรับรหัสเน็ตของเครือข่ายต่างๆนั่นเองนะครับ